จำไว้นะ คนทุกคนเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคนรอบข้างมีอิทธิพลต่อความก้าวหน้าของคุณ คนที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่รายล้อมคุณเนี่ยมีผลต่อความสำเร็จของคุณ การที่เราจะกำจัดคนออกไปจากชีวิตเราคือ 1. เราไม่ให้อำนาจเขา เราขจัดเขาออกไปจากความคิดของเราค่ะ คือการไม่ให้อำนาจคนเหล่านั้น ไม่ให้ power คนเหล่านั้น ด้วยการไม่อนุญาตให้เขาเข้ามาในจิตเราค่ะ มันไม่มีพื้นที่ให้คนเหล่านั้นอยู่ในจิตของเราเลยค่ะ นี่คือข้อสุดยอดค่ะ แปลว่าจิตของคุณจะคิดไปในทางที่คุณต้องการไปเท่านั้นค่ะ ไม่อนุญาตให้คนเนี้ยสิ่งเนี้ยอยู่ในจิตของฉันเลย จิตของฉันมันจะเต็มไปด้วย สิ่งที่ฉันต้องการที่ที่ฉันต้องการไป สิ่งที่ฉันต้องการทำนี่คือการไม่ให้ power แต่สำหรับคนที่กำลังคิดมากอยู่โอ้โหคนที่ไม่ใช่ ถ้าเกิดเป็นสามีภรรยาเนี่ยครูรู้ว่ามีคนกำลังคิดอยู่ ส่วนใหญ่คนที่กำลังเครียดอยู่เนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวที่คิดลบพูดลบมันมีวิธี ถ้าสมมุติว่าเป็นการพูดคุยที่อยู่ในบ้าน จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณทำได้ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เรารักด้วยการเราหลีกเลี่ยงที่จะคุยเรื่องที่จะทำให้เราทะเลาะกัน เราหลีกเลี่ยงที่จะพูดในสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีข้อบาดหมางในบทสนทนากัน คุณจะต้องเป็นผู้นำพูดถึงเรื่องที่มันเบาๆ เรื่องอาหารการกินเรื่องไปเที่ยว เท่านั้นคุณต้องเป็นผู้นำพูดเรื่องนี้ ถ้าเกิดเป็นคนที่คุณรักอยู่ใกล้คุณที่คุณยังอยู่กับเขาอยู่นะคะ นี่คือข้อที่ครูให้สำคัญมาก ซึ่งจริงๆ คนที่ไม่ใช่มีเยอะมากอย่างที่ครูเนี่ยบอกสำหรับคนที่ออกมาอยู่หน้ากล้องเหมือนครูโซเชียลมีเดียยิ่งคุณดัง ยิ่งคุณประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ มันก็จะมีบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะนิดเดียวไม่ต้องกลัว อีกข้อหนึ่งคุณเป็นคนสร้างโลกของตัวคุณเอง เราทุกคนสร้างโลกของตัวเราเอง โลกของครูก็โลกของครู โลกของคุณคือโลกของคุณ เราอยู่คนละโลกกันนะคะ แล้วการสร้างโลกมันเป็นยังไง ฟังดีๆ การสร้างโลกคือเราสนใจเรื่องอะไร เราสนใจใคร เราพูดถึงใคร เราให้ความสำคัญกับใคร โฟกัสเรื่องอะไร สิ่งนั้นกลายมาเป็นโลกของเราเรียบร้อยแล้ว มันแปลว่าในโลกของครูมีคุณค่ะ คุณได้มาอยู่ในโลกของครู แล้วครูก็ได้ไปอยู่ในโลกของคุณ เพราะเราใส่ใจซึ่งกันและกัน เราสนใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ใช่ มันจะเป็นคนประเภท ดูดพลัง คนที่เราเห็นแล้วโอ้โห ชาตินี้คงไม่ได้แต่งงานกันแน่นอน นี่เราพูดในฐานะเหมือนเราเป็นความสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ คุณกับครูเป็นเพื่อนกัน แต่มันจะมีประเภทที่ว่าเห็นคอมเมนต์แล้วชาตินี้คงไม่ได้แต่งงานกันแน่นอน ดีดออก Facebook มีระบบที่เรียกว่า ban and delete กำจัดเลย แบนเลย บล็อกเลย ไปอยู่โลกอื่น นี่โลกของฉัน ฉันรับเฉพาะคนคิดบวกเท่านั้น เลือกเฉพาะคนที่คุณอยากให้อยู่ในโลกของคุณเท่านั้น จิตฉันเต็มไปด้วยคนที่รักฉัน ในจิตฉันเต็มไปด้วยคนที่ฉันรัก ในจิตฉันเต็มไปด้วยเป้าหมาย ในจิตฉันเต็มไปด้วยความฝัน แล้วอย่าให้จิตว่าง นโปเลียนฮิลพูดประโยคนี้ The empty mind is the workshop of evil จิตที่ว่าง มันเป็น workshop มันเป็น ที่ที่ทำให้ปีศาจเนี่ยมันเข้ามาทำงาน พวกที่คิดลบเนี่ยพวกที่คิดลบจู่โจมคนอื่นโจมตีคนอื่นด่าคนอื่นวิจารณ์คนอื่น คนเหล่านี้คนที่ไม่ใช่คนที่คิดลบทั้งหลายแหล่เนี่ยคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่โอเคกับตัวเองอยู่แล้วแล้วหาความสุขด้วยตัวเองไม่ได้ไปหาความสุขจากการพึ่งพาด้วยการว่าคนอื่นข่มคนอื่นกดคนอื่นด่าคนอื่นวิจารณ์คนอื่น เพื่อจะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยชั่วคราว เพราะเขาจะหาวิธีการทุกอย่างเพื่อทำให้ตัวเองนี่รู้สึกว่าเหนือกว่าอีกคนนึงเหนือกว่าคนเนี้ยฉันดีกว่านะไปต่อค่ะ สุดท้ายนะคะ คนที่โจมตีคุณเขาไม่ได้เจาะจงว่าจะทำร้ายคุณ เพราะถ้าไม่ใช่คุณเขาก็ทำกับคนอื่น แล้วคนพวกเนี้ยวันๆจะหาวิธีสร้างความสะใจให้กับตัวเองด้วยการหาเป้าหมายที่จะไปทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับคุณ คนที่ไม่ใช่คนที่พยายามโจมตีคุณหรือมาไม่ดีกับคุณ เขาตัดสินจากตัวตนของเขาค่ะ ใช้ได้กับทุกความสัมพันธ์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกความสุขความสงบใจ เอาหลักๆเลยคือไม่ต้องไปตอบโต้ ถ้าจะแสดงจุดยืนสักหน่อยก็เลือกในทางบวกที่คุณเนี่ยควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ จบบางทีมันก็มี action นิดนึงที่จะบอกว่าโอเคเนี่ยนี่พื้นที่ของฉันนะ อย่ามาเละเทะนะ อันนี้เราบอกได้แต่เราไม่เสียอารมณ์โอเคอ้าวต่อไปเรื่องคนคิดลบต่อนะคะ หลายคนมาบอกครูว่าไล่แล้วไม่ไป ตามสู้ตาม รังควานกันอยู่จำไว้วิธีที่ดีที่สุดทุกอย่างคือคลื่นพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยอยากจะกำจัดคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตวิธีที่ดีมากๆ วิธีที่สุดยอดวิธีที่ช่วยคุณได้โดยไม่ต้องออกแรงเลย คุณจะต้องอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขให้คุณเนี่ยกลับมาสนใจตัวเอง แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะทุกอย่างเป็นคลื่นพลังงาน ตราบใดก็ตามที่เราเนี่ยยังอยู่ในพลังงานที่เป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรที่ภาษาไทยเขาชอบเรียกอ่ะคืออะไรที่มันคล้ายๆกันมันจะถูกดึงดูดเข้ามาหากันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยแค่เปลี่ยนคลื่นพลังงานทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่ในคลื่นของความสุขเสมองานหนักๆงานขับไล่คนที่ไม่ใช่ให้ยกให้จักรวาลทำงาน ยกให้ชีวิตทำงาน ยกให้พลังงานธรรมชาติทำงาน เขาจะหายไปเอง ทุกอย่างงานหนักๆที่คุณกำลังคิดว่าหูทำยังไงมันจะออกไปจากชีวิตฉันเนี่ยไม่ใช่งานคุณ งานของคุณคือมีความสุขรักษาพลังงานของตัวเองให้สูงอยู่เสมอ ให้อยู่ในคลื่นของความกตัญญูอยู่เสมอ ให้อยู่ในคลื่นของความยินดีปรีดาเสมอ ให้อยู่ในคลื่นของความรื่นเริง ให้อยู่ในคลื่นของความปิติอย่าให้ตัวเองตกไปอยู่ในระดับของพลังงานที่เป็นพลังงานลบโกรธแค้นเกลียดอิจฉาเพราะถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น เราจะเจอคนที่เป็นพลังงานเดียวกันเช่นกันโอเค เพราะฉะนั้นสนใจตัวเองค่ะ รับผิดชอบตัวเองตอนนี้ก่อนจำไว้เป้าหมายของคุณคือความสุขขอให้ใจคุณสงบ เดี๋ยวโลกมันจะหมุนตามคุณเองค่ะ คนที่ไม่ใช่จะหายไป